OverTopup รับบริการเติมเกม Bleach ในราคาที่ถูกแสนถูก สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หากท่านใดต้องการที่จะเติมเกม ลิงก์ร้าน OverTopup อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะพบกับผม JShow ครับ วันนี้กับผมก็มีข้อมูลดีๆ มาบอกทุกท่านให้ทราบโดยทั่วกันฮะ ซึ่งตอนนี้ถามกันเข้ามาเหลือเกินครับว่าตู้ UR ตู้แรกเนี่ยตัวอะไรจะเข้า แล้วถ้าเข้าเนี่ยจะเข้าวันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกให้หายข้องใจกันเลยทีเดียวนะครับผมได้เตรียมตารางมาแล้วนะฮะก็ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับว่าตู้ UR เนี่ยมันจะเข้าเมื่อไหร่ก็จดไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เตรียมดองหยกกันให้ดีล่ะนะครับไปดูกันเลยครับนี่คือตารางตัว UR ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมผมก็เขียนไว้บอกหมดแล้วนะฮะว่าตัวนี้เข้าเนี่ยเข้าตัวที่เท่าไหร่ แล้วก็หลังเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยกี่วันวันที่เข้าเนี่ยในไทยเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับผมผมได้เตรียมข้อมูลมาหมดเรียบร้อยนะฮะหวังว่าข้อมูลนี้คงจะไม่เลื่อนนะนะครับผมถ้าเกิดไม่เลื่อนนี่เป๊ะๆประมาณนี้เลยวันที่นี้เลยนะครับผมถ้าไม่เลื่อนนะนะครับเป๊ะแน่นะครับโดยตู้แรกที่จะเข้านะครับก็เป็นตู้ชุนซุยนะครับจะเข้าเป็นตู้แรกนะฮะหลังจากเซิร์ฟเปิดเนี่ยประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด วันเลยทีเดียวนะครับจะเข้าวันที่ ห้าถึงเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับผมก็ประมาณพรุ่งนี้แล้วเนาะนะครับผมตู้ UR จะเข้านะครับชุนซุยตัวแรกนะครับผมโดยผมคำนวณมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะห่างกันเนี่ยตู้ละสิบสองวันนะครับทุกตู้เลยห่างกันสิบสองวันหมดเลยนะครับผมตู้ที่สองนะครับก็จะเป็นตู้ของปู่ยามาโมโตะนะครับผมหลังเซิร์ฟเปิด สามสิบสามถึงสามสิบห้า วันนะครับเข้าไทยเนี่ยวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะฮะตู้ที่สามนะครับก็จะเป็นโทชิโร่บังไคนะครับผมหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ย สี่สิบเจ็ดถึง สี่สิบเก้า วันนะฮะจะเข้าไทยเนี่ย สามถึงห้า กรกฎาคมนะครับผมตู้ที่สี่นะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าคนจะค่อนข้างรอกันเยอะเลยทีเดียวครับกับอิจิโกะขาวนั่นเองนะฮะหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ย หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม นะครับจะเข้าไทยในวันที่ สิบเจ็ดถึง สิบเก้า กรกฎาคมนะครับผมมาดูตู้ต่อไปกันฮะต่อไปนะครับผมตู้ที่ห้านะครับจะเป็นตู้ของอาวุธของชุนซุยครับแล้วก็อาวุธของยามาโมโตะนั่นเองนะครับผมซึ่งตู้นี้เนี่ยมันก็จะมีแซมๆในเศษของชุนซุยกับยามาโมโตะมาด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยเศษของอาวุธก็จะออกเยอะกว่านะครับเศษตัวละครเนี่ยก็จะออกค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะครับผมตู้นี้นะครับหลังเซิร์ฟเปิด เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมเข้าไทยก็ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ดถึงสอง สิงหาคมนะครับตู้ที่หกจะเป็นอุคิโอร่านะครับผมหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ย แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเอ็ด วันนะครับจะเข้าในไทยเนี่ยวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคมนะครับผมตู้ที่เจ็ดนะครับจะเป็นตู้ของเนลนะครับผมหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยสามถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยห้า วันนะครับจะเข้าไทยในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนะครับผมตามด้วยตู้ที่ แปด ครับนอยโทล่านะครับผมหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า วันนะครับจะเข้าไทยวันที่ สิบเอ็ดถึง สิบสาม กันยายนนะครับผมตู้ต่อไปครับตู้ที่เก้านะครับก็จะเป็นอาวุธของโทชิโร่บังไคนะครับกับอาวุธของอิจิโกะขาวนะครับหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามวันนะครับจะเข้าไทยในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับตู้นี้มันก็จะเหมือนกับตู้อาวุธของชุนซุยกับปู่ยามาโมโตะนะครับในเรื่องของตู้สุ่มเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเศษของอาวุธนะครับแล้วก็แซมแซมมาด้วยตัวของโทชิโร่แล้วก็อิจิโกะนะครับผมจะแซมมาสักเล็กน้อยเศษๆนะนะครับผมตู้ที่สิบนะครับจะเป็นอุคิโอล่าล่างสองนะครับหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวันนะครับเข้าในไทยวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดตุลาคมนะครับผมตู้สิบเอ็ดนะครับผมกิมจอนะครับหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดวันนะฮะจะเข้าในไทยวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าตุลาคมนะครับผมตู้สิบสองตู้นี้จะคงเป็นเอ่ออาวุธอีกแล้วนะครับเป็นอาวุธของเนลแล้วก็อาวุธของอุคิโอล่าล่างหนึ่งนะครับหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวันนะครับจะเข้าในไทยเนี่ยวันที่หกถึงแปดพฤศจิกายนนะครับผมตู้นี้เหมือนเดิมครับนะฮะมันก็จะมีเอ่อเศษของอาวุธเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ก็มีเศษของตัวละครเนี่ยนะครับแซมๆเข้ามาปนอยู่เหมือนกันนะครับแต่สักนิดหน่อยนะครับตามด้วยตู้สุดท้ายนะครับเป็นตู้ของอิจิโกะฮอลโลนั่นเองนะครับเป็นตู้สุดท้ายนะครับหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าวันนะฮะจะเข้าในไทยเนี่ยวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะแทบจะเกือบเกือบปลายปีกันเลยทีเดียวหวังว่านะครับผมคงไม่เลื่อนนะครับนะฮะถ้าไม่เลื่อนนี่คือเป๊ะๆเลยจะเข้าตามนี้เลยนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคงต้องมาดูตู้แรกกันว่าชุนซุยเนี่ยมันจะเข้าพรุ่งนี้จริงหรือเปล่าในวันที่ห้ามิถุนายนนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตู้ UR ทุกตู้เนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาให้สุ่มเนี่ยประมาณสามวันเท่านั้นนะครับผมก็จัดการวางแผนเตรียมหยกกันไว้ให้ดีๆนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับผมก็ขอรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่สตรีมเมอร์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปละ